สวัสดีค่ะมีมี่นะคะ วันนี้มา follow up นะคะ ที่ KESA Hair คลินิกนะคะ อันนี้เป็นเดือนที่ หก แล้วก่อนหน้านี้ที่มาปรึกษาที่นี่กับคุณหมอนะคะ ตรงนี้จะค่อนข้างมีปัญหาเนื่องจากว่ามันจะเป็นทางลึกเข้าไป แล้วก็ผมบางมาก เวลาแบบรวบตึงหรืออะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะแบบ มันจะไม่เนียน มันจะเห็นแบบหนังหัวตรงนี้ทำให้แบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่นี่เข้าเดือนที่ หก แล้วนะคะ ก็คือผลออกมาก็คือตรงนี้แน่นมาก แน่นมาก แล้วก็แบบ มันโตแบบทุกเส้นจริงๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกมั่นใจขึ้นเวลาแบบเสยผมแบบนี้นะคะ มันก็แบบ เออ มันไม่เห็นหนังหัวแล้วอะรู้สึกปลื้มมากนะคะ ที่นี่คุณหมอดูแลดีมาก แล้วก็เก็บรายละเอียดทุกอย่างเลย ยังไงก็เชิญชวนนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมนะคะ ทุกอย่างเลยแนะนำที่นี่เลยค่ะ KESA Hair คลินิกค่ะ